เรามีข้อสังเกตนะคะจากสูตรที่สามสูตรที่สี่และสูตรที่ห้านะคะเราจะได้ข้อสังเกตว่าถ้าเราต้องการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันหลายฟังก์ชันบวกหรือลบกันอยู่นะคะและมีแต่ละฟังก์ชันมีค่าคงที่ เค หนึ่ง เค สอง ไปเรื่อยๆจนถึง เค เอ็น คูณอยู่ข้างหน้าของแต่ละฟังก์ชันนั้นนะคะนั่นก็คือปริพันธ์ของ เค หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ บวก เค สอง เอฟ สอง เอ็กซ์ บวกไปเรื่อยๆจนถึง เค เอ็น เอฟ เอ็น เอ็กซ์ เทียบกับตัวแปร x จะมีค่าเท่ากับ เค หนึ่ง ปริพันธ์ของ เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ บวก เค สอง คูณด้วยปริพันธ์ของ เอฟ สอง เอ็กซ์ บวกไปเรื่อยๆจนถึง เค เอ็น คูณด้วยปริพันธ์ของ เอฟ เอ็น เอ็กซ์ หรือนั่นก็คือสูตรนี้ข้อสังเกตนี้บอกเราว่าเราสามารถกระจายหาปริพันธ์ของแต่ละพจน์ได้นะคะและเมื่อเรากระจายหาปริพันธ์ของแต่ละพจน์แต่ละพจน์ซึ่งมีค่าคงที่ k คูณอยู่นั้นเราก็สามารถดึงค่าคงที่ k ออกมาได้ทุกพจน์เลยนะคะเมื่อ เค หนึ่ง เค สอง จนถึง เค เอ็น เป็นค่าคงตัวใดๆนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างที่เจ็ดกันค่ะเราจะใช้ข้อสังเกตนี้นะคะไปทำตัวอย่างที่เจ็ดกันตัวอย่างที่เจ็ดบอกว่าจงหาปริพันธ์ของ หก เอ็กซ์ กำลังห้าบวก สิบ เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก x กำลังสองลบหนึ่งเทียบกับ x นะคะ วิธีทำก็คือ เราจะกระจายหาปริพันธ์ของแต่ละพจน์และนอกจากนั้นเราก็จะดึงค่าคงที่ที่คูณอยู่กับแต่ละฟังก์ชันนั้นออกมาด้วยเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าปริพันธ์ของ หก เอ็กซ์ กำลังห้าบวก สิบ เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก x กำลังสองลบหนึ่งเทียบกับ x จะมีค่าเท่ากับนะคะดูพจน์แรกนะคะหกคูณด้วยปริพันธ์ของ x กำลังห้าเทียบกับ x นะคะเราดึงหกออกมาเลยจากนั้นบวกด้วยสิบคูณด้วยปริพันธ์ของ x กำลังสี่ เทียบกับ x นะคะ จากนั้นลบ พจน์นี้ค่าคงตัวสามดึงออกมาสามคูณด้วยปริพันธ์ของ x กำลังสามเทียบกับ x นะคะ บวกด้วยปริพันธ์ของ x กำลังสองเทียบกับ x และสุดท้ายนะคะ ลบด้วยปริพันธ์ของหนึ่งเทียบกับ x ค่ะ จากนั้น เราทำต่อเลยนะคะครูขอขยับเครื่องหมายเท่ากับมาทางซ้ายนิดนึงเนื่องจากเนื้อที่ทางขวาไม่พอนะคะ พจน์แรกหกคูณปริพันธ์ของ x กำลังห้าก็จะได้เท่ากับหกคูณด้วย x กำลังหกส่วนหกนั่นเองนะคะมาจาก x กำลังห้าบวกหนึ่งหารด้วยห้าบวกหนึ่ง บวกด้วยสิบคูณด้วยอะไรคะ x กำลังสี่บวกหนึ่งก็คือ x กำลังห้าส่วนห้า จากนั้นลบสามคูณด้วย ปริพันธ์ของ x กำลังสามนั่นก็คือ x กำลังสี่ส่วนสี่ นะคะ บวกด้วยปริพันธ์ของ x กำลังสองก็คือ x กำลังสามส่วนสาม นะคะ และสุดท้ายนะคะปริพันธ์ของหนึ่งเนื่องจากหนึ่งเป็นค่าคงตัวเพราะฉะนั้นปริพันธ์ของมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง x นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราลบด้วย หนึ่ง x หรือ x แล้วก็อย่าลืมบวก c ด้วยนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็จะทำการจัดรูปนะคะ จะเห็นว่าพจน์แรกหกสามารถตัดทอนได้ก็จะเหลือ x ยกกำลังหก พจน์ต่อไปห้าสามารถตัดทอนได้ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเราก็จะได้เท่ากับบวก สอง x กำลังห้านั่นเองนะคะ พจน์ต่อไปนะคะตัดทอนไม่ได้นั่นก็คือลบ สาม x กำลังสี่ส่วนสี่นะคะตามด้วยบวก x กำลังสามส่วนสามแล้วก็ลบ x บวกด้วยสี่เมื่อ c เป็นค่าคงตัวใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้อนี้เราสามารถกระจายหาปริพันธ์ของแต่ละฟังก์ชันและดึงค่าคงตัวออกมาก่อนที่จะหาปริพันธ์ของแต่ละฟังก์ชันได้เลยนะคะการแสดงวิธีทำในข้อนี้ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ยาวเลยนะคะ